เขาคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ Death พลังงานของคนราศีพิจิก สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ เป็นคนเข้มแข็งที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนอ่อนโยนที่หงุดหงิดง่าย หัวร้อนง่ายนะคะ แล้วก็ใจแข็งด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างจะมีความสับสน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่หลายบุคลิกก็ได้นะคะ อารมณ์เปลี่ยนได้ง่ายๆ ยามจะมีเหตุผลก็มีเหตุผลมากๆนะคะ แก้ไขรับฟัง รับมือ นิ่งมากๆ แต่พอจะโมโหขึ้นมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสามารถเหวี่ยงได้หมด หรืออาจจะไม่ใช่คนที่เหวี่ยงวีนนะคะ ด้วยคำพูด แต่อาจจะเหวี่ยงวีนด้วยสายตา ด้วยสีหน้า ด้วยท่าทางก็ได้ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุย ถึงเวลาที่จะหักก็หักนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ เวลาที่จะรักใครก็รักมากๆ รักหมดใจ รักที่สุด พร้อมที่จะหยุดอยู่กับเขาเลยนั่นเอง พลังงานของคุณอาจจะเป็นเหมือนกระจกนะคะ ที่สะท้อนกลับแบบทันทีทันใดเลย ดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับ หากไม่ชอบก็คือแสดงออกชัดเจนเลยว่าคนนี้ไม่ชอบ แต่ใครที่คุณรู้สึกดีด้วย คุณก็จะดีให้กับเขามากๆ อะไรช่วยได้ก็ช่วย อะไรให้ได้ก็จะให้นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเหมือนมีทั้งความรัก ความโกรธ การรอคอยนะคะ แต่ไม่ได้เกลียดเพียงแต่ว่ายังไม่อยากให้อภัยหรือว่ายังไม่อยากใจอ่อนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจเขาคือใครนะคะ ใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจขอไพ่บอกที ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนใจเย็น เย็นมากๆ บางครั้งอาจจะเรียบง่ายเกินไปจนดูจืดชืด ดูน่าเบื่อก็ได้ เป็นคนที่ เวลาพูดก็พูดไม่หยุดเหมือนกันนะคะ ช่างพูดช่างเจรจาเอาอกเอาใจโน้มน้าวใจอารมณ์ดีนะคะ แต่พอจะนิ่งจะเงียบนะคะ ชีวิตก็ดูเรียบง่าย ดูจืดชืด ง่ายๆนะคะ ง่ายเกินไป แต่เป็นคนที่ใจดีนะคะ เห็นอกเห็นใจขี้สงสาร เป็นคนใจอ่อนก็ได้เหมือนกัน จริงๆ บุคลิกของคุณกับเขาหรือว่าความคิด mindset ค่อนข้างจะคล้ายกัน หากว่าอารมณ์ปกติทั่วไปต่างคนต่างเป็นคนที่มีเหตุผล อยู่ด้วยกันด้วยความสบายใจด้วยความเรียบง่าย ด้วยความเข้าอกเข้าใจ มีอะไรก็คือพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ค่อนข้างจะพูดคุยกันถูกคอ พูดคุยกันรู้เรื่องด้วยนะคะ แต่พอมีปัญหามีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น คุณจะหุนหัน คุณจะโกรธ คุณจะไม่พอใจแล้วก็เหมือนกับตัดขาดสะบั้นรัก ตัดขาดความสัมพันธ์ไปเลย เขาจะนิ่งจะเงียบแล้วก็เป็นฝ่ายรอนะคะ รออย่างเดียวเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณสุดหัวใจเพราะอะไรนะคะ ทำไมถึงคิดถึงคุณสุดหัวใจเพราะอะไร ทำไมถึงคิดถึงคุณสุดหัวใจ คุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดสำคัญมากๆนะคะ เป็นดวงดาว เป็นแสงดาว เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาไว้ใจเชื่อใจอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกสบายใจเราก็เป็นตัวของเขาเองมากที่สุดนะคะ The Hermit นะคะ บางครั้งตัวเขาก็อาจจะเป็นตัวเขาเองมากเกินไปที่ไม่ยอมเข้าใจคุณนะคะ เลือกที่จะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ พลังงานของ The Hermit เนาะ ต่างคนต่างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยฟังกัน เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด ตัวเองตัดสินใจก็ได้นะคะ รอนะคะ คิดว่าการรอ การอยู่ที่เดิม คุณคงจะรู้ว่าเขาไม่ไปไหนนั่นเอง ถึงเวลาที่มีปัญหาขึ้นมาจริงๆ คุณจะร้อนเป็นไฟ ร้อนเป็นน้ำร้อนเลยนะคะ แต่เขาก็อาจจะเย็นเป็นน้ำแข็งก็ได้ ก็เลยเหมือนกับ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่สนใจ เขาไม่แคร์คุณ เขาไม่ง้อคุณ แต่ตัวเขาก็คิดว่าคุณยังเดือดอยู่ คุณยังร้อนอยู่ ยังไม่อยากจะ ทะเลาะกันเพิ่มนะคะ ก็เลยเหมือนกับรอคอยเฝ้ารอ แต่ตัวคุณก็น่าจะอยากเคลียร์ มีปัญหาก็อยากเคลียร์ แต่ตัวเขาคือคนที่รอ ความรู้สึกหรือว่า วิธีการแก้ไขปัญหาอาจจะแตกต่างกันเวลาที่มีปัญหานั่นเองนะคะ 10 ไม้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ หรือว่าสถานการณ์ เขาคิดว่าสถานการณ์เย็นลง อารมณ์ของคุณเย็นลง คนคนนี้ หากว่าคุณไม่พูดไม่คุย เขาก็จะเป็นคนที่ง้อคุณนั่นเองนะคะ 10 ไม้ หากว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ มีความไม่เข้าใจ โกรธกับใคร งอนกับใคร บางคู่อาจจะถึงขั้นว่าคุณเอ่ยปากคำว่าเลิกลาออกมาก็ได้นะคะ แต่จริงๆไม่ได้หมายความแบบนั้น พูดประชด พูดด้วยอารมณ์ พูดเพราะว่าโมโห แต่ในใจก็ยังเป็นเขาที่เป็นเจ้าของหัวใจของคุณ แล้วก็รอคอยให้เขามาง้อ รอคอยให้เขาทักมานะคะ บางทีก็อาจจะอธิษฐานขอพร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เขาใจอ่อนให้เขาทักมาหาคุณก่อน เพราะว่าคุณโมโหไปเยอะแล้ว คุณไม่รู้ว่าคุณจะทักเขาไปยังไงนะคะ โมโหไปค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับคุณก็รอให้เขาทักมา รอให้เขาง้อ ตัวเขาก็รอคอยให้คุณใจเย็น แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณอยู่ คุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ เป็นคนเดียวในหัวใจของเขา คนที่เขารักหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา อาจจะเป็นเพราะความคิดเห็นที่แตกต่างกัน มุมมองที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาเวลาที่ได้พบเจอปัญหาก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้ เวลาที่ดีกันก็ดีมากๆ เข้าอกเข้าใจกันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เวลาที่มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน คุณเลือกที่จะแก้ไขปัญหาตอนที่อารมณ์เดือดปุดๆ แต่เขาเป็นคนเลือกที่จะรอให้สถานการณ์เย็นลงก่อนแล้วถึงจะพูดจะคุยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ คนที่คุณทะเลาะด้วยนั่นเองนะคะ ที่เขาก็คิดถึงคุณสุดหัวใจ รอคอยให้คุณพูด คุณคุย คุณแสดงออกบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทักเขาอยู่ แต่หากว่าคุณยังไม่ทักนะคะ แล้วคุณก็รอคอยเขาอยู่ พอเวลาผ่านไปสักพักนะคะ ต่างคนต่างอารมณ์เย็น เขาก็จะเป็นคนทักหาคุณนั่นเอง เพราะว่าความคิดถึงที่มีให้กับคุณมันใกล้จะล้นหัวใจแล้วนั่นเองนะคะ